ค่ะก็ โสดรับปีใหม่
<laughs> เกิดอะไรขึ้นอ่ะมันแปดปีมันก็ระยะเวลาค่อนข้างนานเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะก็
อืม
เอ่ออาจจะด้วย อาจจะเป็นจังหวะด้วยอะไรเงี้ยค่ะเหมือนอาจจะระยะเวลาแต่จริงๆเรื่องระยะเวลามันก็ไม่ได้มันมันก็ไม่ได้มีผลแต่ว่าเหมือนพอถึงจุดหนึ่งที่
อือฮึ
เรา เขาเรียกว่า คือเรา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 ไม่ได้มองไปทางเดียวกัน
อืมอืม
คือมันมันไม่ได้ไปทางเดียวกันแล้วแล้วมันความคิดเราเริ่มไม่ตรงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอ่อเลือกที่จะ ถอยดีกว่าแล้วก็เราเป็นเพื่อนกันดีกว่าเราไม่ไม่อยากให้แบบเราไม่อยากยื้อให้มัน
อืม
ให้ให้มันแบบเกิดเรื่องไม่ดีต่อไปแบบเกิดให้แบบมันมองหน้ากันไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอเคงั้นเราเราเราหยุดเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือ ก็คืออยู่สถานะแฟนแต่ว่ายังเป็นเพื่อนกันอยู่
ใช่ค่ะ
คือเราอันนี้เราบอกบอกกันตอนวันที่เท่าไหร่ประมาณ ตอนสิ้นปี
ก็ น่าจะได้ สี่ห้าเดือนได้แล้วมั้ง <laughs> ใช่
อืมก็ มีการคุยกันมันมันจุดไหนที่แบบว่าทำให้เราต้องเอ๊ะคุยกันมาว่าเราอยู่สถานะนี้นะอะไรเงี้ย
จริงๆมันก็มีมาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะแต่ว่า ก็เหมือนเราก็พยายาม พยายามพยายามปรับปรับเข้าหากันเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาถึงวันหนึ่งที่มันมันมีเรื่องที่
อืม
เราคุยกันแล้วมันไม่เข้าใจ แล้วมัน
อืม
มันไม่ตรงกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย อ่าเราเราหยุดดีกว่า
อื
อืมก็เลยแบบเราจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องแบบมานั่งเจ็บปวดกันทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะ
ม แต่ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้อะไรไม่มีการทะเลาะกัน
ไม่ไม่ได้ทะเลาะค่ะก็ ก็ถือว่าจบกันด้วยดีคือเราเราเราเลือกที่จะจบกันด้วยดีดีกว่าที่แบบมานั่งทะเลาะกันแล้วมองหน้ากันไม่ติดแล้วเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันคือเราอยากรักษาอยากรักษาตรง
ความสัมพันธ์
ตรงนี้ไว้ความสัมพันธ์นี้ไว้ที่แบบที่เราเคยผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป้าหมายในชีวิตของจังของเราทั้งสองคนไม่ตรงกันหรือว่ายังไง
การมองอนาคตไม่ตรงหรือว่า
ใช่ค่ะเพราะมันมันเริ่มมันเริ่มมองไม่ตรงมันเริ่มแบบจากทางตรงกลายเป็นทางแยก
อืม
ก็เลยแบบ เราเราหยุดตรงระหว่างทางแยกดีกว่า
อืม
ค่ะ
อืม
โอกาส return <laughs> คิดว่า ไม่ ไม่ไม่น่าจะมีแล้วค่ะ
จริงๆเสียดายเวลามาแปดปีที่ผ่านมา
ก็ ก็ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายค่ะแต่ว่า มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะมันคือมันมันไปมันไปด้วยกันไม่ได้แล้วทางนั้นนะคะแต่ก็ ก็เคยคุยกันว่า เออถ้าเกิดว่ามัน ถ้าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเราอาจจะกลับมาอีกสถานะหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าณณตอนนี้คือเราเป็นเพื่อนกันดีที่สุดเนี่ยค่ะ
ก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่ไหมตอนนี้ยังติดต่อกันได้อยู่ไหม
ก็ยังยังยังเป็นเพื่อนกันยังปรึกษากันมีอะไรก็แบบก็ยังทักทายกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะพอตอนนี้บอกว่าเป็นโสดแล้วมีคนเข้ามาจีบบ้างไหม
ก็พอคนเริ่มรู้ก็ <laughs> ก็เริ่มเริ่มเริ่มมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะใช่เริ่มแบบ
เออ
เริ่มเข้ามาทักเริ่มเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะจริงๆตอนนี้เราเรามองคนที่จะเข้ามาเป็นแฟนเราอ่ะเรามอง อ่านิสัยแบบไหนประมาณไหน
คือจริงๆชอบคนที่ เข้าใจเราเข้าใจจริงๆแล้วก็แบบไปด้วยกันได้แล้วคือแบบเป็นคนง่ายๆเป็นคนคือนิสัยเหมือนเราแค่นั้นเองคือแบบเป็นคนง่ายๆไม่ต้องแบบอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ เอาแค่เราเข้าใจกัน
อือหือ
ใช่
จริงๆมันเกี่ยวกับการเรื่องเรื่องการมองอนาคตไหมในเมื่อ คนที่เลิกไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตที่เรามองไม่ตรงกัน
ก็ก็ก็เป็นเรื่องของอนาคตด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้อายุเราก็ก็โตขึ้นเรื่อยๆเนาะเรา ก็ อายุถึงแบบถึงถึงจุดที่จะต้องมองอนาคตแล้วจริงๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็อยากแบบอยากให้คนที่เข้ามาเนี่ยมองไปทางเดียวกันกับเราแล้วก็แบบ
อือหือ
เข้าใจกัน
อืมอ่ะอนาคตที่บอกว่ามันติดอยู่ตรงเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ
<laughs> อันนี้ไม่ขอพูดดีกว่า
<laughs> อ่าแต่เมื่อกี้บิ๊กเอ็มก็มีพูดบอกว่าเอ๊ะเขาถ้าเกิดเปิดโอกาสให้เขาจีบเขาก็จะจีบนะ
<laughs>
บิ๊กเอ็ม
ก็ จริงๆหนูก็เปิดโอกาสจริงๆก็ก็เปิดโอกาสแบบ
เออ
<laughs>
<laughs>
ก็ก็เปิดโอกาสให้ให้ตัวเองอยู่อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็
เออ
ระยะหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็เออโอเคลองเปิดโอกาสดูเผื่อเราจะเจอคนที่ที่ตรงตรงใจแล้วก็แบบเข้าใจก็
อืม
เรื่องงานเลยค่ะหลักๆก็โดนอ่า cancel งานไปพอสมควร
อืม
ก็ถือว่ากระทบแต่ว่าก็พยายามแบบก็เข้าใจก็พยายามปรับตัวพยายาม หาอะไรทำระหว่างที่ที่เราว่างอะไรเงี้ยแทนค่ะ
อืม อาทิเช่น
ทำขนมอะไรอย่างเงี้ยทำขนมขายอะไร
เออเป็นธุรกิจเลยไหมมองว่าแบบเอ้ยอนาคตฉันจะทำธุรกิจเป็นขนมอะไรเงี้ย
<laughs> ก็ก็มองไว้เหมือนกันนะคะก็พยายามแบบพัฒนาฝีมือตัวเองคือแบบอาจจะไม่ไม่ไม่ถึงกับเป็นหน้าร้านอาจจะแบบเป็นทางออนไลน์อะไรอย่างงี้ดีกว่า
อือฮึ ตอนนี้เราทำอะไรบ้างขนมเบเกอรี่
ก็ใช่ค่ะเป็นเป็นเบเกอรี่ค่ะเป็นแบบพวกบราวนี่ชีสเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำ
อือหือ
ก็ ก่อนหน้านี้ก็มีมีคนแบบมาสั่งเรื่อยๆก็ทำตาม
ทำออเดอร์
แม่ใช่ตามออเดอร์แล้วก็ตามแม่ค้า <laughs> แม่ค้าว่างเมื่อไหร่ก็ทำ
อันจริงๆอะตอนตอนนี้มันเริ่มว่างมากขึ้นนะเราจะจริงจังมากขึ้นกว่านี้ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ ก็ก็จริงจังค่ะตอนนี้ก็เริ่มเริ่มกลับมาลองเปิดเตาอีกรอบนึงมาทำอีกรอบคนก็เริ่มถามมาแล้วจะขายอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแสดงว่ากระแสตอบรับก่อนหน้านี้ดี
ก็ดีอยู่ค่ะช่วงโควิดนี่ก็ก็
เออ
ถือว่าได้ได้ได้ค่าขนมมาบ้าง
เอออ่ะให้โปรโมทร้านด้วยของเราถ้าเกิดอยากอยากจะสั่งขนมเรา
ค่ะถ้าเกิดว่าใครที่อยากลองทานขนมนะคะอยากลองทานบราวนี่ชีสเค้กนะคะเข้าไปในที่เอ่อ ไอ จี Hana's Bakery นะคะ
อืม
เข้าไปได้เลยแล้วก็ลองสั่งมาได้นะคะว่าจะชอบแบบไหนอะไรยังไงคือแม่ค้าใจดีทำตามใจลูกค้าค่ะ
เรียกว่า request ได้หมดเลย
<laughs> request ได้ค่ะแบบหนูไม่ชอบอันนี้อะไรอย่างเงี้ยได้
อ่า อ่ะ